สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Long Position หาจังหวะเข้าซื้อหากราคาไม่หลุดแนวรับ 1,765 เหรียญ เพื่อรอปิดทำกำไรตามการ rebound เน้นเล่นสั้นเข้าออกเร็วในวัน ส่วนนักลงทุนที่ต้องการถือสถานะ Short Position หาจังหวะขายทำกำไรเมื่อราคาปรับตัวลดลง โดยรอเปิดสถานะหากราคา rebound ตามแนวต้าน มี Stop Loss เสมอหากราคาสูงกว่า 1,795 ถึง 1,800 เหรียญ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,765 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,750 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,795 เหรียญ ต้านที่ 2 1,800 เหรียญ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้ค่ะ ราคาทองคำแกว่งตัว sideway เช่นเดิมตามที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้า โดยที่ราคาพยายามจะปรับขึ้นไปชนแนวต้านในคืนวันศุกร์ แต่ราคาก็เผชิญแรงเทขายทำกำไรจากระดับ 1,781 เหรียญ และกลับลงมาทดสอบ 1,770 เหรียญในเช้านี้ ภาพรวมตลาดยังมีความกังวลในการเรื่องลด QE และปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย และเฟดสาขาต่างๆ ยังเชื่อมั่นว่าสภาวะเงินเฟ้อเป็นเพียงชั่วคราว และเศรษฐกิจจะกลับมาฟื้นตัว ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจในคืนวันศุกร์ยังบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจยังไม่แข็งแกร่งมากนัก ส่วนในวันนี้ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เช้านี้อยู่ที่ 91.87 จุด จาก 91.84 จุด ค่อนข้างทรงตัวในกรอบ sideway 91.51 ถึง 91.85 จุด โดยดัชนีดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น จึงกดดันราคาทองคำร่วงลงจาก 1,781 เหรียญ มาเคลื่อนไหวแถว 1,774 เหรียญ ด้านกองทุน SPDR ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 1,042.87 ตัน แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ